ทีนี้แสดงว่า
ใช่ครับ
ต้องมีเพลงโปรดที่พี่ใหม่แบบว่าชื่นชอบอย่างแน่นอนก็เลยวันนี้ครับอยากจะชวนพี่ใหม่มาคุยกันกับ
ครับ
5เพลงของอาแอ๊ว ยอดรัก สลักใจที่พี่ใหม่นั้นเนี่ยประทับใจที่สุด
โอ้5เพลงของพ่อแอ๊ว ยอดรัก สลักใจประทับใจที่สุดเลือกยากนะ <laughs> เพราะเราชอบแทบทุกเพลงเลย
โอ้โฮนี่เลือกยากเลย
<coughs> เลือกยากมากแต่ว่า
นะครับแสดงว่าก็คือชอบทุกเพลงอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นเพลงโปรดจริงๆก็คือ1ก็คาถามหานิยมเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
เพลงนี้ก็แต่งโดยครูจิ๋วพิจิตรนะครับซึ่งก็ในยุคของค่าย A Idea นะฮะหรือปัจจุบันก็คือนพพร ซิลเวอร์โกลด์นะครับ ก็ได้มีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอด้วยในสมัยก่อนนะครับเพลงนี้ถือว่าดังพอสมควรทีเดียวนะครับป๋าต๊อกนะฮะเล่น MV คู่กับพ่อแอ๊ว ยอดรัก สลักใจด้วยเป็น MV ต้นฉบับเดิมเลยนะครับแล้วก็เพลงนี้พ่อแอ๊ว ยอดรักก็ได้ร้องหน้าเวทีบ่อยมากๆเลยตั้งแต่ยุคที่เพลงออกมาซึ่งเพลงคาถามหานิยมเนี่ยอยู่ในอัลบั้มชุดสุขเถิดที่รักนะครับของค่าย A Idea นะฮะ แล้วก็ชุดนี้ก็จะมีเพลงดังมากมายหลายเพลงเช่นสุขเถิดที่รักปิดประตูใจอีกหลายๆเพลงนะครับก็ ที่ชอบเพลงนี้เพราะว่า1เป็นการเป่าคาถาเออเป่าคาถาแต่ดูเหมือนจะสมหวังนะพอฟังเพลงนี้จริงๆผิดหวังเสียงั้น <chuckles> ในช่วงท้ายเพลงนะครับ
<laughs>
เออเป่าเท่าไรก็แบบเออผู้หญิงก็ไม่มาสนใจเราไปกับคนอื่นเสียงั้นอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็เพลงนี้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วง
ครับ
ก่อนที่พ่อแอ๊วจะเสียชีวิตนะครับปี2550พ่อแอ๊ว ยอดรัก สลักใจก็ได้นำเพลงเนี้ยมาร้องประกอบภาพยนตร์เรื่องอีส้มสมหวังด้วยนะครับก็ทำให้เพลงคาถามหานิยมเนี่ยกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งในช่วงนั้นด้วยนะครับก็เลยชอบนะครับเพลงนี้คาถามหานิยมครับ
อื ม อืมแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่แบบว่า คุ้นเคยที่สุดในเวอร์ชันปี 2550 นั่นเอง
ใช่ครับ
นะ
แหม
นะฮะซึ่งอาร์มเองก็คุ้นเคยกับเวอร์ชันนี้อยู่แล้วอะเพลงต่อมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่
ใช่ครับ
หลายๆคนชื่นชอบอยู่แล้วด้วยก็คือขอบคุณแฟนเพลง
ใช่ครับเพลงนี้ขอบคุณแฟนเพลงต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงในยุคก่อนๆเลยนะพ่อแอ๊ว ยอดรัก สลักใจก็เคยนำเพลงเนี้ยมาใช้เปิดตัวก่อนที่จะออกสู่หน้าเวทีก็คือร้องเป็นเพลงแรกนะครับใครที่เคยดูวงดนตรีของพ่อแอ๊ว ยอดรักในยุคก่อนๆนะยุคตั้งแต่ปี2520กว่าๆมานะครับจนกระทั่งมายุคปี2532เพลงนี้ก็ใช้ ร้องก่อนที่จะออกหน้าเวทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ หายไปเลยเพลงนี้ก็หายไปจากความทรงจำหลายๆท่านเลยนะครับ แล้วมาช่วงปี
ครับ
2551 ที่พ่อแอ๊วยอดรักสลักใจได้ป่วยนะครับ เพลงนี้ถูกนำมาบันทึกเสียงอีกครั้งหนึ่งและก่อนที่จะบันทึกเสียงนะครับใหม่สมรักเองนะฮะก็ช่วงนั้นช่วงพ่อแอ๊วป่วยนะครับก็ได้มีโอกาสที่แบบไปช่วยแพ็คของอย่างที่แฟนเพลงสั่งซีดีอะไรต่างๆที่บ้านพ่อแอ๊วยอดรักกันบ้าง แล้วจู่ๆผมกำลังนั่งแพ็คของอยู่ พ่อแอ๊วยอดรักก็เดินมา บอก ให้พิมพ์เนื้อเพลงมาให้หน่อย list รายชื่อเพลงมาทั้งหมด5เพลง หนึ่งในนั้นมีขอบคุณแฟนเพลง
ครับ
เราก็มีที่นั่นก็มีคอมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็เนื้อเพลงอยู่ในหัวทั้งหมดอยู่แล้วอะ <laughs> ก็พิมพ์ตรงนั้นเลยพิมพ์แล้วก็ปริ้นเป็นเนื้อเพลงออกมาให้พ่อแอ๊วยอดรักสลักใจได้ไปบันทึกเสียงด้วยนะฮะนี่คือส่วนเล็กๆนะฮะส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เพลงนี้แต่งโดยอาจารย์บุญเลิศจารุเพ็งนะครับซึ่งท่านก็
อืม
เป็น อีกท่านหนึ่งนะครับที่แต่งเพลงให้กับพ่อแอ๊วหลายๆเพลงแต่ว่าเพลงที่มีคนรู้จักนะฮะก็จะเป็นขอบคุณแฟนเพลงนี่แหละนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าแต่งจากที่ว่า อยากให้ ยอดรักสลักใจมีเพลงที่เหมือนกับ ขอบคุณแฟนเพลงที่หน้าเวทีบ้างนะฮะเพราะว่าเพลงที่เป็นลักษณะอย่างเนี้ยไม่ค่อยมีนะฮะก็เลยแต่งเพลงนี้มาแล้วก็ใส่ทำนองไทยเดิมไปทุกอย่างลงตัวหมดเลยครับขอบคุณแฟนเพลงครับ
ครับ อืมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แฟนๆยังจำกันได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับสำหรับขอบคุณแฟนเพลงรวมถึงตัวของอาร์มเองก็คุ้นเคยนะเพราะว่าคือ
ครับ ใช่
เพลงเนี้ยได้ฟังครั้งแรกก็คือคอนเสิร์ตของ RL ที่จัดโดยทางเวทีไทย
ใช่ครับ
อ่า นั่นแหละครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่แบบ
แต่ว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยผมก็มีภาพบรรยากาศหน้าเวทีอยู่นะเดี๋ยวคงจะ
อืม
เผื่อมีโอกาสก็คงได้ชมกันนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวมีโอกาสก็คงจะได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยอ่ะทีนี้มากันที่อีกหนึ่งเพลงเพลงนี้เนี่ยไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่
ครับ ครับ อา
แต่เชื่อเลยว่าถ้าเป็นแฟนเพลงของ RL เนี่ยคงจะจำกันได้กับเพลงนี้ช่วยบอกล่วงหน้าถ้าไม่รัก
ครับ อา
โอ้โห อันนี้ส่วนตัวเอาจริงๆนะก่อนที่จะ
เพลงนี้
ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่เคยฟังมาก่อนเลยอันนี้ยังไม่เคยฟังมาก่อน
ครับ อา เพลงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ในยุคปี 2529 นะครับอยู่ในอัลบั้มชุดทหารใหม่ไปกองนะครับ ช่วยบอกล่วงหน้าสัก5-6 ปี นี่นะครับช่วยบอกล่วงหน้าถ้าไม่รักนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ชื่นชอบเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องทำนองก็ดีนะครับหรือว่าคำที่ใช้ในเพลงเพลงนี้นะครับเพลงนี้แต่งโดยอาจารย์ประจวบวงศ์วิชานะครับ อาจารย์ประจวบท่านก็เป็นนักแต่งเพลงดังที่แต่งเพลงทหารใหม่ใบกองให้กับพ่อแอ๊วยอดรักสลักใจไอ้หนุ่มชุมพรนะฮะแล้วก็อีกหลายๆเพลงเลยนะครับที่แต่งเพลงดังให้กับพ่อแอ๊วยอดรักนะฮะรวมถึงเพลงนี้อีกหนึ่งเพลงด้วยซึ่งหลายๆท่านอาจจะหายไปในความทรงจำนะลืมไปแล้วเพลงนี้นะฮะแต่ที่ชอบเพราะว่าคือ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่บ่งบอกถึง ผู้ชายที่อกหัก ที่ผู้หญิงมาบอกเลิกแต่ก็ควรจะบอกให้นานๆหน่อยนะสัก5-6ปีก็ยังดีนะฮะให้ทำใจกันก่อนว่าอย่างงั้นแล้วก็เพลงนี้นะครับใหม่สมรักก็ได้รับอนุญาตนะครับจากนายห้างปรีชานะฮะผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เสียงร้องของพ่อแอ๊วยอดรักเพลงช่วยบอกล่วงหน้าถ้าไม่รักนะครับรวมถึงทางด้านอาจารย์ประจวบวงศ์วิชาด้วยนะครับที่ได้
ครับ
ให้ใหม่สมรักเนี่ยนำเสียงของพ่อแอ๊วยอดรักเนี่ยมาใส่ดนตรีใหม่นะฮะทำเป็นใน ยุคสมัยใหม่เลยว่าอย่างนั้นนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแนวที่อยากจะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยกับทุกๆท่านนะครับเพราะว่าในเรื่องราวของใหม่สมรักนะครับก็จะมีนำเพลงเก่าๆเสียงเก่าๆของพ่อแอ๊วยอดรักนี่แหละที่มาใส่ดนตรีใหม่หนึ่งก็คือเราอยากให้เด็กในยุคใหม่สมัยใหม่นะครับฟังเพลงลูกทุ่งแท้ๆกันในสไตล์ลูกทุ่งแท้ๆแต่ว่าเป็นดนตรีกลิ่นอายความเป็นสมัยใหม่ด้วยนะฮะก็ เลยชอบเพลงนี้เลยนำมาทำด้วยนะฮะช่วยบอกล่วงหน้าถ้าไม่รักครับ
โอ้โฮนี่ก็ถือว่าเป็นการนำเพลงที่โด่งดังในอดีตเนี่ยมาทำดนตรีใหม่ในเวอร์ชันที่ให้แบบว่าคนรุ่นใหม่เข้าถึงกันได้แบบว่าง่ายๆกันด้วย
ครับ ใช่ๆ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันส่วนอีกหนึ่งเพลงโอ้โฮเพลงนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะผิดไหมที่ไม่แก่
ครับ อืม
โอ้โฮเพลงนี้แบบ
<chuckles>
ชอบมากๆเลยนะครับอะเดี๋ยวให้พี่ใหม่เล่าหน่อยครับ
อา ก็เพลงผิดไหมที่ไม่แก่นะฮะแต่งโดยอาจารย์นพนันท์ขวัญประภานะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ออกสู่ท้องตลาดนะฮะก็คือออกวางขายเมื่อปี 2540 นะครับเพลงนี้นะฮะถ้าเป็นมิวสิกต้นฉบับเดิมเลยก็จะมีพี่เท่งเถิดเทิง แสดง MV ด้วยในเพลงนี้นะในยุค Media of Media นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่พ่อแอ๊วยอดรักเนี่ยได้ใช้แสดงสดหน้าเวทีบ่อยมากทีเดียว หลายๆเวทีนะฮะก็เราจะเจอพ่อแอ๊วร้องเพลงนี้แหละผิดไหมที่ไม่แก่นะฮะแม้กระทั่ง ในช่วงหนึ่งที่พ่อแอ๊วยอดรักก็ได้ไปร้องในไม่ว่าจะเป็นวิลล่าคาเฟ่ก็ดีพระรามเก้าคาเฟ่ก็ได้นำเพลงนี้ไปร้องสดหน้าเวทีด้วยบางครั้งยังไปร้องคู่กับคุณอาเสหนุ่มเชิญยิ้มด้วยนะฮะเออนะฮะเพลงผิดไหม้ที่ไม่แก่นะครับก็เป็นอีกเพลงที่ใหม่สมรักชอบชอบเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยก็ทางด้านพ่อแอ๊วยอดรักก็บอกด้วยว่า
โอ
คิดคอนเซปต์ให้กับอาจารย์นพนันท์ขวัญประภา คอนเซปต์มาจากที่ว่า เอ๊ะช่วงนั้นอะพอไปที่ไหนก็ตามไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตามแฟนเพลงทักมาพี่แอ๊วทำไมพี่แอ๊วไม่แก่เลยเนี่ยโอ้ดูยังไงก็ยังไม่แก่เลยเนี่ยนี่คำคำนี้ก็เลยทางพ่อแอ๊วยอดรักก็มาปรึกษาทางอาจารย์นพนันท์ขวัญประภาบอกว่า เนี่ยโอ้โฮแฟนเพลงทักผมเหลือเกินเลยเนี่ยว่าไม่ยอมแก่สักทีเนี่ยอยากให้แต่งเพลงนี้สักหน่อยหนึ่งก็เลยมาเป็นที่มาที่ไปของเพลงผิดไหมที่ไม่แก่เนี่ยมันผิดตรงไหนล่ะที่ผมไม่แก่แน่นะครับก็เลยเป็นที่มาของเพลงผิดไหมที่ไม่แก่นะที่เราได้ฟังกันทุกวันนี้แหละครับ
ครับ ว้าวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ชื่นชอบนะแล้วก็สนุกสนานด้วยนะครับแหมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่โยกกันได้แดนซ์กันได้เลยนะครับนะอาทีนี้
ใช่ ใช่ครับ อา
มากันที่อีกหนึ่งเพลงซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยแหมเผลอแป๊บเดียวเพลงสุดท้ายแล้วด้วยสำหรับ
น่า
5เพลงโปรดของพี่ใหม่เนาะก็คือเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่นักร้องประกวด
<chuckles> ครับ
นิยมนำมาประกวดกันด้วยกับอเวจีใจ
อา อืม เพลงอเวจีใจต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเพลงที่พ่อแอ๊ว ยอดรัก สลักใจบอกว่าชื่นชอบมากที่สุดในชีวิตการร้องเพลงเลยนะครับ เพราะว่าเพลงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ใช้คำสวยมากแล้วเหมาะกับผู้ชายที่อกหักผิดหวังมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ทินกรทิพมาศเป็นผู้ที่ประพันธ์เพลงนี้นะครับ ซึ่งอาจารย์ทินกรท่านก็ได้แต่งเพลงดังๆไว้ให้กับพ่อแอ๊วยอดรักมากมายหลายเพลงอย่างเช่นกำนันกำไนหนาวไหมยอดรัก อุ๊ยอีกมากมายหลายเพลงนะบอกไม่หมดทีเดียวเยอะมากเลยนะครับรวมถึงอเวจีใจด้วยเพลงนี้นะครับแล้วทั้งท่วงทำนองก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นคำต่างๆที่ ใช้ในเพลงเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ ใครที่อกหักฟังแล้วร้องไห้นะ ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน
ครับ
ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำเนี่ยนะครับ ฟังแล้วแบบโอ้โฮ ร้องไห้ได้เลยนะก็เลยชอบเพลงนี้ครับแล้วก็ เป็นอีกเพลงที่ มีโอกาสอยากจะนำมาบันทึกเสียงเหมือนกันนะครับอเวจีใจนะครับก็อยากให้ทุกท่านลองฟังกันดูเพลงนี้ครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ ทุกๆคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเป็นสายประกวดเนี่ยก็จะหยิบนำเพลงนี้มาร้องด้วยแล้วก็นอกจากนี้เห็นว่าก็มีเอาเพลงล่องเรือหารักเนี่ยมาประกวดกันด้วยแล้วก็เพลงอื่นๆก็มี
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่า
คือเพลงอื่นว่าไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่ว่าให้คัด5เพลงก็ต้องคัด5เพลงนี้ก่อน <laughs>
คัดสรรมาเรียบร้อยจากพี่ใหม่สมรักนั่นเองก็เป็น5 เพลงที่ทุกๆท่านเชื่อเลยว่าคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนแล้วอย่างนี้ถ้าอยากจะติดตามเพลงทั้ง5เพลงที่พี่ใหม่เนี่ยได้หยิบยกมาเนี่ยสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
อา ครับ ครับ ก็ติดตามได้ที่ยูทูบช่องใหม่สมรักได้เลยนะครับที่เดียวเลยนะครับยูทูบช่องใหม่สมรักก็จะมีอัปเดตเพลงต่างๆของพ่อแอ๊วยอดรักมากมายหลายเพลงรวมถึงเพลงของศิลปินท่านอื่นๆกันด้วยนะครับทั้งสายัณห์สัญญาพุ่มพวงดวงจันทร์คุณอาศรเพชรศรสุพรรณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณแล้วก็อีกมากมายหลายท่านนะครับที่ จะนำมาให้ได้ชมกันในช่องอย่างถูกต้องลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ YouTube ช่องใหม่สมรักครับ
ก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะเห็นว่าเดี๋ยวเร็วนี้ก็จะมีเพลงใหม่ๆขออนุญาตเล่านิดนึงเห็นก่อนมาสัมภาษณ์นี่ผมแอบดูสปอตโปรโมทเพลงอันนี้เพลงที่คุณอารังสีเสรีชัยร้องคู่กับพี่ทราด้วย
ครับ อะฮะ ถูกต้องครับ ก็
อ่ะเห็น
พี่หนุ่มรังสีเสรีชัยแล้วก็พี่สิรินทรานิยากรนะครับก็มาร้องให้กับทางใหม่สมรักด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะได้ชมกันเมื่อไหร่ฮะ
project พิเศษมากๆเลยนะครับก็อุบไว้ก่อนว่าจะมีเพลงอะไรอีกบ้าง <laughs> รอติดตามเร็วๆนี้ครับ
อื มอุบไว้ก่อน แต่เร็วๆนี้ได้ชมกันอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ